Set up ของโรงเรียนไอ้บันไดเนี้ยเดินขึ้นไปแล้วจะไปที่ไหน เคยสงสัยไหม Do you guys want to take a guess what color is Wednesday?
I would say purple.
Or red?
Thank you.
น้องนิด for Enid.
Oh, that's so cute.
เขามี code name ด้วย จะไม่มีคำว่า Wednesday เลย เดี๋ยวน้อง Tuesday จะพาทุกคนเดินดูroom tour เหมือนตู้เสื้อผ้าของฉันเอง เพิ่มเติมคือเขาไม่มีขนแมว ไปกันต่อ Oh my god อ๋อ แล้วก็คือด้านบนก็เป็นแบบ blue screen เอาเทาๆข้างบนนี่ฟ้าจริงนะคะเพราะว่าสวิตช์ไฟเนี้ยมันทำงานได้จริงปะหลังจากที่พีทพาทุกคนไปดูโรงเรียนนะโรงเรียนนี้ในประเทศอังกฤษนอกประเทศอังกฤษมาแล้วก็หลายที่นะคะ วันนี้พีทได้รับเกียรติมากที่ได้รับเชิญจาก Netflix นะคะให้มาพาทุกคนไปทัวร์โรงเรียน Nevermore
Congratulations on your acceptance to NevermoreAcademy, where outcasts have flocked to spread their wings since seventeen ninety-one. Thanks for letting me be your Nevermore Welcome Committee. See you on campus.
โรงเรียน NevermoreAcademy Wednesday ไปเรียนจากใจติ่ง Addams Family และคนที่ชื่นชอบซีรีส์ Wednesday ก็คือรู้สึกแบบ happy มาก ทัวร์โรงเรียน Nevermore ไปนั่งเรียนในคลาสของเขาทั้งคลาส acting มือเพื่อทำไม รับบทติง คลาสฟันดาบ คลาส biology อะไรก็ไม่รู้คือมากมาย แต่ว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูsetting ที่เขาใช้ถ่ายทำจริง แล้วก็ไปรับบทเป็นนักเรียน Nevermore กันนะคะ Bye bye phone โอเค ทุกคนถึงเวลาบอกลาโทรศัพท์นะจ๊ะ ก็คือพออยู่ในเซตเนี่ยเขาจะไม่ให้เอาโทรศัพท์เข้าไป แล้วก็กล้องก็ไม่ได้เอาเข้าไปด้วย คือเดี๋ยวเขาจะแจก iPhone คนละเครื่องเลย แต่ไม่ได้ให้เอากลับบ้านของ Netflix เท่านั้นที่เขาไปถ่ายข้างในอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เนื่องจากดิฉันเนี่ยไม่ได้เป็นมนุษย์ที่ถนัดถ่ายด้วย iPhone ขนาดนั้น ก็ขออภัยในเรื่องของ quality หรือเสียงหรืออะไร แต่ว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุด
Good.
Do not want it coming near you. You want to get out of its way. Yeah, and you want to get it out of your way. So it's sort of the dramatic effect, you know? It's like, oh my God, that sword is coming for me. I'm getting it out of the way. Yeah.
And then
I'm friendly, I promise. Brilliant, brilliant, brilliant. That's what it is. Yeah. And action. Tip and good. And again, tip and
Oh.
โอ้ยแล้วมันมองออกไปแล้วก็คือเหมือนเป็นแบบป่าไม้ข้างนอกอะจริงๆด้านนอกคือเป็นฉากเว้ยแต่คือมองจากข้างในคือเนียนอยู่แต่มันจริงๆเป็นฉากป่าไม้ใดๆอะไรก็คือ งานรูป
These are all potions. These are all potions. Maybe they're gonna poison this.
Like the poisonous pudding.
Yes, they're gonna poison this. Yeah, a poisonous, like,
What's inside the pudding?
I think it's a poison jelly. That seems bad. Potassium ferrocyanide.
<laughs> I mean, I'm pretty sure that just that bug inside the pudding would be enough to kill someone.
Right? Literally.
<laughs> บันไดอีก บันไดนี้ขึ้นไปทำอะไรทำไมมันมืดขึ้นเรื่อยๆ <gasps> Not, nothing, nothing. <laughs> เฮ้ย ประตูหน้าหน้าบ้าน อ่ะ ทุกคนและนี่คือบ้านของพี่ A new episode of my home tour. Just make yourself home, feel cozy. ว่าเพราะอะไรมอร์ทิเชียถึงจะต้องมาอยู่ในบ้านนี้ แล้วบ้านนี้คืออะไร เพราะมันก็ไม่ใช่บ้านของแบบ Addams Family คือมันเป็นที่พักของมอร์ทิเชียในซีซั่นนี้ ซึ่งทำไมชีต้องมาอยู่ แล้วทำไมบ้านชีถึงเลิศ แล้วแสดงว่าชีจะต้องมีบทบาทมากขึ้น คือมอร์ทิเชียคือแม่ของ Wednesday ชีเป็นตัวละครที่ทุกคนก็คือชอบ character ชัดติดภาพ คือมันแบบมันเลิศอะคือในขณะที่ Wednesday เป็น feel แนวแบบหนามยอกให้เอาหนามจิ้มตากลับอะไรอย่างเงี้ยมอร์ทิเชียจะแบบเป็นทรงเดียวกัน แต่จะ discreet กว่า จะเงียบๆ ดูระเบียงข้างนอกดิ มันเหมือนแบบเป็น outdoor จริง ๆอะทุกคนว่าสวิตช์ไฟเนี้ยมันทำงานได้จริงปะ ไม่จริง <laughs> เกือบละ ถ้าไฟดับนี่ทั้งเซตน่าจะกรี๊ดอยู่ มาเสพงาน art งานออกแบบ detail ต่างๆ ในเนี้ยมันก็คุ้มแล้วอะทุกอย่างก็จะต้องแบบมืดๆ ทึมๆ สไตล์ทิมเบอร์ตัน Can't say she's an animal lover. เชียร์ทุกคนเมื่อกี้ตกใจหันหน้ามาเจอแบบ ฮัลโหลไอ้บ้า jump scare มาก หน่วยแบบทำ prop ทำอะไรแบบในในหนังประเภทนี้นี่มันต้องแบบมันเลิศนะ มาอยู่ๆก็ใดๆ influ ทั้งหมด staff ทั้งหมดก็มารวมตัวกันอยู่ในห้องนี้มันเกิดอะไรขึ้นคะ
Welcome Thank you. To George's office at Nevermore.
คุณน้าเจอแม่ Wednesday งงไปหมด
You get more of um, the family
อืม
and Wednesday and that dynamic, and then you they've, they've just interwoven such a great a great storyline. Completely makes sense. It's not like season two, oh, a different world. It's it's not, you know. Let's do it.
Okay, squeeze in, everyone. Thank you so much, Catherine.
ทุกย่างก้าวเสียงพูดทุกอย่างคือแบบมอร์ติเชียสุดๆ God นี่คือเซตถ่ายหนังแบบอภิมหาเซตถ่ายหนังอะพี่ๆของ Wednesday เนี่ยมา set up มาตั้งอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าคือได้ทุกอย่าง มีทะเลสาบอยู่ไม่ไกล มีทะเลอยู่ไม่ไกล มีภูเขา มีอะไรอย่างเงี้ย จากที่เราเห็นเมื่อกี้มันมาเป็นแบบนี้ ว้าว
So you you're uh you guys have an office here? Do you work
Oh my god อ๋อ แล้วก็คือด้านบนก็เป็นแบบ blue screen เอาเทาๆข้างบนนี่ฟ้าจริงนะคะ <laughs> ไม่ไม่ใช่เซตไม่ใช่ฉากนะคะ เฮ้ย แล้วนี่คือแบบ set up ของโรงเรียน courtyard ของโรงเรียนปะใช่บนนั้นปะที่เขาแบบชงเชงกันอะตรงนั้นหรือเปล่า เวอร์มาก Hello <laughs> เริ่มสงสัยละว่าใยสะพานบันไดเนี้ยเดินขึ้นไปแล้วจะไปที่ไหน เคยสงสัยไหมเดี๋ยวเราดูซีนเนี้ยแล้วเราก็จะแบบอีสะพานนี้คือไปที่ไหน เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณไปดูกันค่ะ ว่าเราไปที่ใด หลังฉาก Was it?
Come with me.
Oh, yes. Are we late to class? Look who's chilling and Nevermore.
My chilling moment
<laughs>
on the
Skipping class.
Very demure, very mindful.
<laughs> ถึงเวลาอาหารกลางวันจ้า เดี๋ยวมาดูโรงอาหารของโรงเรียนนี้กันดีกว่านะคะว่าที่ Nevermore เนี่ย ทีมงานกองถ่ายเขากินอะไรกัน เขามีเชฟแบบจริงจังนะ เดี๋ยวรู้เลยว่าอร่อยหรือไม่ พี่คะและถึงเวลาซุปบรอกโคลี feel โรงอาหารของแท้มาก นั่งกินข้าวกับ Enid กับเพื่อน เฮ้ยอร่อย ว่าไปอร่อยเลย เลยกองถ่ายนี้คือข้าวเลิศนะ กินสิ่งนี้กัน ซุปคุณเลิศทุกคนดู outfit บนโต๊ะเหมือนนั่งกินข้าวอยู่ใน Nevermore จริงๆ เพราะว่าเพื่อนๆเราใส่ซุปมาจัดเต็มมาก ฉันเหลือซุปไว้หน่อยนึง เพื่อที่จะแบบว่าเอาไว้ราดกินกับปลา เพราะว่าปลามันจะดูแรงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็เลยจะลองดูสิ่งนี้ ไหนดูซิ กินกัน อืม จืดต้องเหลือซุปไว้กินด้วยถูกต้องแล้ว ปลาคือไม่มีรสอะไรเลยเหมือนกินเอาโปรตีนเฉยๆเวอร์ เพราะฉะนั้น feel เป็นซอสเลิศเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราน่าจะเหลือไปฝึกแบบ hand practice กันคนออกแบบแล้วก็สอนท่าทางมา choreograph แต่ว่าไม่ได้ฝึกให้เราเต้น แต่ฝึกให้เราแบบใช้ท่ามืออะไรอย่างเงี้ยได้ข่าวว่าคือเขาเป็นนักมายากลเลย ที่แบบว่าเป็นแบบฝึกการใช้มืออะไรใด ๆ กับนักมายากลนะคะ เพื่อที่จะแบบลองสวมบทเป็นติง ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงเหมือนกันเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเสร็จแล้วเนี่ยจะได้ไปห้องนอนหอพักของ Wednesday ซีนห้องหอพักที่แบบเป็นสองสีที่เราเห็นอยู่ในซีรีส์ที่แบบว่าชี Wednesday ก็จะอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วก็roommate เขาก็จะอยู่ฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ยโลกมีความแบบ black and white กับมีความสดใสใดๆ เป็นซีนทีเด็ดสุดๆ ของซีรีส์นี้เดี๋ยวไปดู
Finger tattoos and rings, that's my favorite thing. <laughs>
Yes.
And hand sanitizer. Nice to meet you.
Oh my
Did I fist bump you? Yes. <laughs> How are you doing? Dixon. This part is prosthetic makeup, paint and powder and colors and eyeliner, yeah. <laughs> the, the black lines are actually eyeliner. And this is how we do things. We have different him as stable as possible, as you see, because, but some people do this and it doesn't look like he would be, to make him look like he's a disembodied hand and that's it. No arm, no, no body, no nothing. My body is, is in a lot of pain usually because I, I have to keep my hand like this all day, like at least ten or twelve hours a day. That looks more like thing. And now with the wrist, you can try and turn and look. Okay, I don't like you. I'm like turning around and like, you know? I can be sad leaving my head down like this. See? I can look up uh, when Wednesday is ending and I talk to her, I do this so I can see her because technically these are my eyes. Let's see.
The run.
The run. You walk first.
Like
Okay. Make sure you move all your fingers.
that?
For example,
Oh.
when you walk, you, you forgot to move this one.
So I need to move all of them.
Yeah, exactly. Perfect. Do it again.
Okay.
Okay.
Like
Do it. Okay.
finger steps.
Imagine this in slow motion with a nice song, right? <laughs>
Yeah.
I believe I can fly. I believe.
ยายติงคือเลิศนะ คือมือคือนักแสดงเก่งแบบเก่งมากอะเฮ้ยลองทำแล้วมันไม่ง่ายเลยแล้วแบบรู้เลยว่าต้องเมื่อยมากๆทุกคน คือจริงๆอะทาง Netflix อะเขาก็ brief มาก่อนนะว่าแบบเฮ้ยให้แบบเหมือนใส่ accessory มาเยอะๆ หรือให้มีอะไร something special เกี่ยวกับมือหน่อยเวลาที่แบบเล่นรับบทเป็นมืออะเราจะได้แบบ stand out ปรากฏว่าคือฉันใส่มาเต็มเหนียวมือนี้ พอถึงเวลาจริงฉันใช้มือนี้
Do it together. It looks like.
รับบทเป็นนางติงจากเมืองไทย Very nice to meet you.
<laughs> And fist bump.
Um, yes.
คุณแม่มาส่งที่โรงเรียนละค่ะ Hi, สวัสดีค่ะ
Hi.
I'm Peachii from Thailand.
Hello.
Yeah, very nice to see you guys.
Nice to
Nice to see you.
Sorry,
see you.
สวัสดีค่ะ
I'm so nervous. Have you guys been to Thailand?
Yes.
No, I haven't. I want to.
It was my first ever solo trip, actually.
Oh, really?
Mm-hmm. It was really cool.
How did you find it?
I loved it. It was an awesome experience.
Um, do you guys know that you guys actually have Thai names for your
What?
Yes, I actually learned it before.
character?
Oh, for for the character.
For for our characters.
Okay.
For your
Wait, do you have a Thai name that we?
I do, but I can't remember it.
Oh, okay.
<laughs> Oh, like for
I can't remember it.
<laughs>
it's like Nong Nit and Nong Siren.
No.
Yeah. <laughs>
Oh, I love that. I love yours.
Yeah.
Yeah,
It's so pretty.
very pretty.
So it's like, because like in Thailand, we have this like prefix that we add like in front of the names, like to, to call the young ones really.
Mm-hmm. Yeah.
And then it's we say Nong, Nong Nit for Enid.
Long need. Oh, that's so cute. I love it.
Oh, that's so cute.
It's like it actually means like petite ones, but it also rhyme with Enid as well,
Yeah.
Yeah,
Mm-hmm.
Nong Nit. And like Nong Siren um,
cute.
No, sorry.
for Bianca, um, obviously like drawn from your characters, but also like we add Nong to it's like a term of endearment.
Mm-hmm. Yeah.
That's so cute.
So there you go, Nong Nit, Nong
Oh my gosh, I
That's cute.
Siren.
No
love that.
<laughs>
siren.
In Thailand, like we have this thing, we have the concept of like the color of the day. Um, we have like seven colors for seven days in a week. So each day has different colors. And like sometimes we wear outfit based on those colors as well.
Mm-hmm.
Do you guys wanna take a guess what color is Wednesday?
I would say purple.
Or red?
Thinking of thinking of Mean Girls. Pink.
Well, I guess it's not based off of like it's just a Thai thing, right?
No. It, well, it could be anything.
So,
So maybe I'm gonna I'm actually gonna change my answer completely and say yellow.
Orange?
<laughs> okay.
Blue.
We're just gonna go through the rainbow.
Yeah.
It's so amazing that you guys like went the whole range of rainbow <laughs> without like stumble on the actual one.
Getting it?
It's green.
<laughs> Green? Oh.
<laughs> Wednesday is actually green. Don't ask me why. It's green in Thai. So for, for Wednesday.
That's nice. That makes sense.
Really, really.
Middle of the week.
Green.
Neutral.
Right, amazing. <laughs> Right.
<laughs> Go logic.
Yeah.
<laughs>
As the fans have seen from the trailer, um, some of the character from season one would come back. Yay! Um, there seems to be a few new characters as well, perhaps like a new types of outcast maybe.
Yeah.
And um, are they there to help solving the mystery or to make it more complicated, would you say?
Both.
Yeah, definitely both.
Meet some new friends who have new powers you haven't been introduced to. I feel like we've got new bad guys with new powers. A good mix of both.
Mm-hmm.
Yeah.
As we've seen from the trailer as well, so and it appeared in Wednesday's dream and seemed to be dying. And um, a lot more going on in Nevermore as well. So do you guys have any, any word of advice or perhaps warnings for the, the fans before, you know, to be prepared before watching this season?
You all get your chamomile tea ready.
Cam- yes.
Popcorn.
Popcorn, wear something cozy because you're gonna want to binge it.
You're gonna sit down. Yeah.
Make sure you have no plans afterwards so that you can digest.
Yes.
Oh,
Block, block of half, at least a half day.
Yeah, just be prepared.
Yeah.
There's a lot that happens.
I'm excited.
<laughs>
There is like some of the Thai fans theories. Um, you don't need to say anything if you don't want to. Um, we just want your reaction, you know, neither accept or deny, or you could just test poker face or deflect it completely to something else. <laughs> Enid would be the leader of the pack. Tyler would team up with Wednesday to solve the mysteries.
I don't know how much of this we can do.
Bianca is actually controlled by some mastermind. Hmm.
Hmm.
Um, Nevermore is gonna be permanently closed.
Well, you know, there is a season two, and the, you know, it was decimated last season, so
Yeah.
kind of seems like it's gonna last.
Hopefully.
Hopefully.
Watch part two and you'll find out.
Yeah.
Thank you. Thank you so
Thank you.
<laughs> Thank you.
much. Thank you for your time.
Thank you.
ทุกคนปรากฏว่าอีกด้านหนึ่งของอีเซตตรงหน้าต่างนี้ก็คือเข้ามาเป็นหอได้จริง คือชีไม่ได้เป็นแค่ฉากด้านนอก พี่ๆชีคือแบบฟรึชเข้ามาแล้วก็เป็นฉากข้างในห้องได้จริง หน้าต่าง iconic ของชี เดี๋ยวน้องทิวสเดย์จะพาทุกคนเดินดูroom tour ป้าจะดูน้ำชา มันเลิศแล้วมันจริง และนี่คือฝั่งห้อง Wednesday ที่ปกติในในซีรีส์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าฝั่ง Wednesday เนี่ยเขาก็จะเป็นสาวขาวดำนะคะพอตัดภาพมาพรึบฝั่ง Enid เพื่อนสาวก็จะเป็นสิ่งนี้เกินเรื่องมาก Hello Rumi.
I fit so well.
I know you do fit so well. ดูงานความ detail ในห้องของ Enid detail ความกระจุงกระจิงอ่ะเหมือนหอนักเรียนจริง ความแบบ makeup make ใจ
Room tour นะคะทุกคน
เราไปดูdetail ของห้องน้อง Enid กัน ดูความ cute ชีก็จะเป็นแบบสาวอนิเมะแต่ก็เป็นแบบ werewolf ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมีความแบบโปสเตอร์แบบ werewolf แวร์ใจแบบ detail เล็กๆ ความ werewolf แต่ก็ยังเป็นแบบวัยรุ่นสาวท่านหนึ่งอะความนักเรียนความอะไรคือว่าเรื่อง Wednesday มันแบบมันเฟี้ยวตรงเนี้ยมันมีความ merge ความแฟนตาซีตัวละครในโลกแฟนตาซีที่เรารู้จักรู้จักกัน แล้วก็แบบเป็นความหนัง slice of life มีความวัยรุ่นหน่อยๆ แต่ก็เป็นชีวิตวัยรุ่นในโรงเรียนแฟนตาซี มีความ dark ความ real ความขมอยู่ในชีวิตวัยรุ่นปั่นรวมกันออกมา ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปดูเหอะของดีจริง งาน art งานอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสุดอย่างที่เราเห็นกันวันนี้ในแต่ละ department ทุกคน Enid มีน้องคนนี้อยู่ในห้องด้วยเหรอ เตรียมเลยนะ ซีซั่นเนี้ย รอดูน้องคนนี้ และนี่คือที่ Wednesday ชีมานั่งพิมพ์ใดๆอ่ะทุกคน พิมพ์ต่างๆของนาง แล้วก็เป็นหน้าต่างออกไป เมื่อเรากำลังวอร์มมือ พิมพ์ดีดมันเลิศนะ อันนี้คืออันเดียวกันกับที่คุณน้อง Wednesday เขาจิ้มจริง ๆ เลยปะ ฉากนี้ก็คือฉากที่เขาใช้จริงถ่ายจริงอะไรจริง นิ้วฉันกำลังสัมผัส ฟินเกินแอบส่องตู้เสื้อผ้า Wednesday อ้าวดูดูไปก็คุ้นเคย เป็นความคุ้นเคยมาก เพราะว่า <laughs> เหมือนตู้เสื้อผ้าของฉันเอง เพิ่มเติมคือเขาไม่มีขนแมว มีน้องหนูอยู่ที่หัวเตียงด้วย Hi guys, welcome to my room tour.
This is my new home.
Yeah, this is like our new room, <laughs> moving in together. เราพร้อมขนาดไหน เปิดยังไง <gasps> ไปกันต่อ ไม่อยากจะเชื่อว่ามายืนอยู่ตรงนี้จริงๆ ทุกคน และนี่คือในส่วนของระเบียงห้องของ Peachii นะคะเอ่อค่อนข้าง happy กับพื้นที่ในส่วนด้านหน้าตรงนี้ <laughs> แล้วเขาแบบมีแบบ soft light box อยู่ข้างบนนั้นแบบให้แสงมันลงมาแบบ คือมองด้วยตาเนื้อตรงนี้คือดูไม่เหมือนอยู่ในสตูเลยอะเหมือนอยู่ outdoor จริงอะทุกคนเห็นปะโคตรเวอร์ That's it for today นะคะทุกคนมันเป็นประสบการณ์ที่แบบว้าวมากอะ่ะ ต้องขอบคุณ Netflix นะคะที่ให้เกียรติเชิญพีทมาแล้วก็พาทุกคนตามมาดูกันเบื้องหลังของสิ่งนี้ คลิปนี้เนี่ยถูกถ่ายไว้นานแล้วแต่ว่ากว่าที่จะได้ออกเนี่ยก็คือน่าจะอยู่ในช่วงที่ใกล้ๆกับซีรีส์นี้กำลังออกเนาะซีซั่นสองเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะจ๊ะ แบบได้มาอยู่ในสถานที่จริงแม่งก็อินแล้วใช่ไหมแต่พอไปแบบได้คุยกับเจ้าหน้าที่ได้คุยกับทีมงานเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเราเห็นความตั้งใจของเขา detail เล็กๆน้อยๆที่เขาใส่งาน craft ทั้งหมดที่เขาแบบใส่ลงไปในซีรีส์นี้คือแม่งแบบยิ่งทำให้อินหนักกว่าเดิมอีกอะทุกคน เดินเสร็จอยากกลับไปดูอีกรอบอะแล้วก็อยากไปดูซีซั่นใหม่ด้วยว่า Wednesday จะเจออะไรอีก อยากเห็นมอร์ทิเชียงงมากว่าแบบอยู่ๆคุณนักแสดงที่เป็นคุณแม่ของ Wednesday ก็ออกมาอีกแล้วคือแบบชีตัวเล็กกว่าที่คิดเยอะเลยอะคือดูในซีรีส์รู้สึกว่าเหมือนชีจะต้องเป็นคนแบบสูงเพรียวเนาะเพราะว่าตามตาม original ในการ์ตูนเนี่ยชีจะสูงเพรียว ดูในซีรีส์ชีก็ดูใช่แต่ว่าถ้าในตัวจริงชีตัวเท่านี้ แล้วโกเมสต้องตัวเท่าไหน แล้ว Wednesday ก็น่าจะต้องเล็กลงไปอีก อยากกลับไปดูอีกมากๆ แล้วก็รวมถึงแบบเรื่องราวปูมหลังและ involvement ใดๆ ของมอร์ทิเชียที่จะมากขึ้นนะ คือมันยังเหลือปมให้เล่นอีกเยอะมาก ขอบคุณ Netflix ที่เชิญมานะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดู Wednesday Season สอง กันด้วยบน Netflix นะจ๊ะทุกคน สิ่งหนึ่งที่เพิ่งรู้เลยทุกคนในกองถ่ายระดับเนี้ย คือ เขามี code name ด้วย ซึ่ง code name ของ Wednesday คืออะไรดิฉันบอกไม่ได้ ในสถานที่ถ่ายทำอะทุกคนในสตูดิโอหรือใด ๆ ตรงนั้นอะจะไม่มีคำว่า Wednesday เลย คือมันจะต้องเป็นแบบเขาจะมี code name เรียกชื่อโปรเจกต์นี้กันว่าเป็นชื่ออื่นอะเพื่อแบบไม่ให้คนที่เป็นคนนอกคนผ่านไปผ่านมา หรือคนที่แบบเห็นรถเห็นของเห็นอะไรแล้วรู้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยคือ location ที่เขากำลังจะถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้นี้นี้อยู่อะไรเงี้ยซึ่งดิฉันบอกทุกคนไม่ได้เพราะว่าเซ็น เอ็น ดี เอ กับ Netflix เอาไว้ เฮ้ยมันเฟี้ยวมากเราเพิ่งรู้เลยว่ามันมีสิ่งนี้ด้วยทุกคน สมมติว่าโปรเจกต์ code name ปลากระป๋อง ทุกคนก็จะมีป้ายที่เขียนว่าปลากระป๋อง มีป้ายที่เดินไปทางนั้นทางนี้ปลากระป๋อง costume ไปข้างหน้าก็จะเป็นแบบว่าปลากระป๋อง sound effect อะไรอย่างเงี้ยหรือคือป้ายพนักงานทุกคนจะเป็นปลากระป๋องหมด รู้สึกเหมือนมา on mission แบบ top secret อะเขามีโปรโตคอลเยอะมาก ถ่ายรูปถ่ายอะไรตรงไหนลงได้ลงไม่ได้ลงได้แต่ห้าม geo tag ห้าม tag location คือทุกอย่างมันแบบมีความ top secret operation ลับแปลกดีเป็นประสบการณ์แบบครั้งแรกของพีทเลย นอกจากนี้ทุกคนคือในทุก detail ทั้งฉาก ทั้ง prop ทั้งการแสดงทั้ง choreography การแบบออกแบบท่าฟันดาบหรืออะไรใดๆคือทุกอย่างคืองาน art ไปหมดอะมันมันเลิศมากอะแล้วเขาทำโลกแฟนตาซีให้มันออกมา real อะซึ่งมันถูกต้องแล้วมันคือความแฟนตาซีที่มันแบบเกินจริง แค่ได้เสพ art ในซีรีส์เรื่องเนี้ยคือคุ้มแล้วชอบแนว dark dark gothic หลอนๆ หรืออะไรเงี้ยฟินกระจุย ในส่วนของประสบการณ์วันนี้on set นะทุกคนที่ได้ไปร่วมงานกับ influ จากหลากหลายประเทศแบบหลากหลายประเทศจริง ๆ สนุกมากแค่ได้เห็นสไตล์การทำงานของหลายคนมากเป็นประสบการณ์ที่ valuable มากๆ เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณ Netflix มากๆเลยที่ชวนพีทมาสิ่งนี้นะคะ
คิดว่า Wednesday ใน culture ของไทยเนี่ย เป็นสีอะไร
Pink.
Why pink?
I just feel like pink. Wednesday's pink, no?
Wednesday is pink. What day were you born?
Tuesday.
Oh, are you Tuesday as well?
I'm a Tuesday as well.
Actually, Tuesday is pink.
No, seriously?
Yeah, Wednesday is green.
Really? I was gonna say it, you know, I had three colors in mind. One was pink, one was green, and the third one was navy.
Yeah.